สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมแอดไก่นะครับ ต้องเรียกว่าแอดไก่บ่นบ้าภาษาหนังนี่วันๆไม่ทำอะไรนะครับ ดูหนังเป็นกิจจลักษณะมากเลย เมื่อวานก็เพิ่งดูไปนะครับ วันนี้มาดูอีกรอบหนึ่งนะครับ หนังเพิ่งเข้าฉายวันนี้วันแรกนะครับ โฟร์คิงภาคสองครับผม <laughs> ก็เมื่อวานไปดูรอบสื่อมาแล้วนะครับ มีคลิปนะ ใครยังไม่ได้ดูกลับไปดูเลย เพราะว่าอะไรครับ เพราะเมื่อวานนี่โอ้โหเป็นความโชคดีและจังหวะดีมาก ได้สัมภาษณ์ดาราเด่นๆ ดัง ๆ ในหนัง ต้องเรียกว่าตัวเอกทั้งสามคนมีครบเลย แต่อาจจะนิดหน่อยนะครับ เหตุผลเพราะว่าโอ้โหเมื่อวานมีคนขอถ่ายรูปเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นนะครับ คุณแหลมอ่าคุณแหลมนะครับ หรือว่าบ่างกนกนั่นเอง
บ่นบ้าภาษาหนัง
หรือว่าจะเป็นนะครับน้องจีโอ้โหน้องจี ตัวจริงดูดีมากแล้วก็สูงมากเลยนะครับลูกของคุณเจี๊ยบพิสุทธิ์นั่นเองนะครับผมแต่ก็อันนั้นไม่ได้มีผลนะครับ เพราะว่าการแสดงของน้องโดดเด่นด้วยตัวเขาเอง แล้วก็มีคนนะครับโอ้โหคนนี้สุดๆจริง ๆ คุณดีเจอราร์ดนะครับ หรือว่าญาติเด็กบ้านนั่นเองโอ้โหเมื่อวานในคลิปเมื่อวานเนี่ยมีสามคนนี้ และมีคนอื่นด้วยนะครับ มีตุ้มเม้งเอยมีอ่าคุณสุกัญญามิเกลที่ต้องเรียกว่ามาดูภาคนี้ด้วยนะครับ ในภาคนี้คุณสุกัญญามิเกลไม่ได้แสดงด้วยอ่าแม่ของดาภาคที่แล้วนั่นเองอ่ะแต่ก็คือแบบต้องขอบคุณมากๆ เมื่อวานก็เป็นประสบการณ์อีกอย่างหนึ่งเลยสำหรับผมเลยอ่ะนอกจากคลิปเมื่อวานแล้ววันนี้อย่างที่สัญญาหรือพูดไว้ว่าผมจะต้องดูภาครอบอีกภาคสองนี่ต้องอีกรอบแน่ๆเหตุผลเพราะอะไรล่ะครับ อยากจะ บ่นแบบสุดๆ แบบเต็มๆเลยวันนี้ เหตุผลเพราะว่าจะได้มาดูเก็บรายละเอียด จะได้มาดูความรู้สึกต่างๆ ที่ได้ดูรอบสองแล้วมันยังรู้สึกยังไง ใครยังไม่ได้ดูรีบเลยนะครับ คลิปนี้ต้องบอกเลยผมก็เน้นไม่สปอยนะครับ ไม่สปอย แต่ว่าหลายอย่างอาจจะพูดถึงมีกล่าวพูดถึงกันนิดๆหน่อยๆนะครับ อย่างเช่น ที่ชอบและสะดุดตาเลย เมื่อวานก็เห็นแล้วนะ เห็นซ้ำแบบก็ยังชอบนะ ไปถ่ายมายังไงครับเดอะมอลล์สามนี่มันอยู่ในความทรงจำเหมือนกันนะครับ ในความทรงจำของผม ผมไม่แน่ใจว่าไปเอาภาพ footage เก่าอะไรมาจากที่ไหน แต่คือพอเห็นป้ายเดอะมอลล์สาม หรือว่าฉากที่แบบไปลุยที่เราเห็นกันในตัวอย่างแล้วอะต้องบอกเลยฉากนั้นมันทำให้รู้สึกย้อนไปถึงยุคนั้นจริงๆ หนังเรื่องนี้นะครับเป็นการเซตยุค เก้าสิบ ไม่ได้วาง ดูเป็นธรรมชาติลงรายละเอียด เพราะว่าบางเนี่ยพอจัดวางนะเน้นย้ำให้เห็นแต่บางในเรื่องนี้เห็นไกลๆเห็นเบอร์เห็นอะไรอย่างเงี้ยครับผม ไม่ว่าจะเป็นฉากแรกนะครับผมฉากแรกก็คือเปิดมาด้วยเพลงของ Smile Buff มาครับ ดีเกินไป โอ้เพลงนี้สมัยนั้นดังสุดๆครับ ดังสุดๆ ดนตรีมาตีเคาะเคาะเคาะแบบนี้โอ้โหเนี่ยมันมาก แต่มากไปกว่านั้นคือสมัยเนี่ยถ้าเป็นคนยุค เก้าสิบ นะครับ ถ้าใครเคยได้ดูการถ้าจะไม่นั้นสมัยนั้นก็คือเป็นรายการคุณไตรภพนะครับ และพี่เชษฐ์สมัยบัฟมาเต้นท่านี้ครับ อ่าท่าไก่มึน <laughs> ต้องต้องยุค เก้าสิบ ครับถึงจะรู้จักท่านี้นะครับผมยอดเยี่ยมมากๆนะครับสมัยบัฟมานะครับพี่เชษพี่ดิดนะครับมาโอ้โหยอดเยี่ยมมาก นอกจากนั้นนะครับ cameo แบบนี้มีมาทั้งเรื่อง อันนี้คือส่วนที่ผมชอบเลยครับรู้สึกว่าเป็นปลื้มเลยรู้สึกว่าการที่เราได้เห็น cameo เวลาเราได้ดูหนังอ่ามาเวลให้เราเห็นสแตนลีย์ใช่ไหมครับผมนั่นแค่คนเดียวไปเรื่อยๆแต่เรื่องนี้นะครับเป็น cameo เอาใจวัยคนยุค เก้าสิบ เลยเหตุผลเพราะว่าดาราหลายคนนะครับที่อยู่ในยุคนั้นวัยนั้นเนี่ยเข้ามาเป็นบทรับเชิญโดยที่ไม่เบียด ไม่เบียดหมายความว่าไม่ทำให้หนังมันดูแบบเฮ้ยนอกลู่นอกทางไม่ใช่จับอยู่ๆก็ใส่มาเลยเนียนไปกับหนังเลยครับ อย่างเช่นอย่างที่บอกเมื่อกี้พี่เชษถ้าเกิดใครใครไม่รู้จักบางทีก็ไม่ได้รู้จักก็ปล่อยผ่านอ่าแค่นั้นเองแต่คนที่แบบอยู่ในวัยนั้นยุคนั้นนี่ชอบมากเหมือนอย่างเมื่อวานคลิปเมื่อวานผมพูดถึงพี่ทัศน์นะครับพี่ทัศน์ ณ ตะกั่วทุ่งกับคุณวาสนาพูนผลที่ผมบอกไว้เลยครับว่า หนังรองต้าและแป๊บเนี่ยเป็นเรื่องที่ผมดูและชอบมากมันเป็นยุคเด็กๆนะแต่ถ้าไปดูหนังเรื่องนั้นคงต้องเจอคุณตั๊กบริบูรณ์ด้วย <laughs> ตอนสมัยนั้นหล่อมากเลยนะครับอ่ะก็จะบอกว่าอะไร ขอพูดย้ำนิดนึงนะครับว่าหนังเรื่องนี้มันเป็นยุคที่ คุณทัศน์แล้วก็คุณวาสนาพูนผลเนี่ยโตขึ้นมากลายเป็นพ่อเป็นแม่ไงครับ ก็ยังคู่กันอะไรเงี้ยสิ่งที่ผมบอกทำให้ผมนึกถึงก็คือความคู่กันของเขาเนี่ยแต่ก็ในยุคนั้นเป็นหนังรักใสๆยังเป็นหนังรักวัยรุ่นเพิ่งเจอกันแต่วันนี้เหมือนกับว่าเราได้ดูภาคต่อตรงนั้นก็คือทุกวันนี้ก็โตขึ้นมากลายเป็นว่ามาดูเรื่องของลูกของคุณทัศน์อ่าผมจำชื่อไม่ได้ในหนังบอกหรือเปล่าว่าพ่อหรือแม่เนี่ยใช้ชื่ออะไรนะครับคุณทัศน์และคุณวาสนาพูนผลแล้วกันนะครับเมื่อวานไปรอบสื่อก็เจอนะครับแต่ตอนออกมาเนี่ยไม่เจอนะเจอตอนที่ก่อนเข้าไปในโรงหนัง กลิ่นอายของความยุค เก้าสิบ เพลงเอ่ยและทั้งเรื่องใส่มาเรื่อยๆเลยนะครับเพลงของพี่ป๊อตโมเดิร์นด็อก โอ้เพลงบุษบาต้องยอมรับนะครับว่ายุคนั้นดังจริงๆอ่ะหรือว่าจะเป็นนะครับอีกเพลงนึงที่แบบผมชอบมากสมัยนั้นก็ชอบจริงๆเพลงข่าวร้ายของดร.คิดนั่นเองเคยคิดจะทำทรงผมเหมือนดร.คิดด้วยนะครับตั้งๆเนี่ยครับทำ <laughs> เคยจะทำนะครับแต่ยังงงมากเอ๊ะเขาทำได้ยังไงอะสมัยนั้นอ่ะก็นี่แหละครับผมเพลงมีอีกหลายเพลงเลยครับหรือแม้แต่ภาพที่แปะอยู่ในร้านทำผมอ่าทรงผมใช่ไหมครับดารายุคนั้นเนี่ยทรงผมก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นเห็นหน้าเห็นแบบคุณจิกโก้นฤเบศโอ้เห็นในฉากนี้คือแบบ มันทำให้นึกถึงยุคนั้นจริงนะครับคุณจิกโก้นี่เมื่อก่อนจะพันผ้าที่มือไอ้พันพันสกอตเทปที่มือผมก็เคยทำนะครับอ่าทำตามหรือว่าจะเป็นอ่าคุณปุ๊กกี้อ่าน่ารักเลยครับภาพที่อยู่ในนั้นก็น่ารักมากแล้วก็จะมีคุณโบสุนิตาเนี่ยยุคนั้นหมดเลยนะครับหรือคุณออยคุณออยธนา จริงๆมีอีกหลายนะครับแต่ที่ผมสงสัยและผมเองจำไม่ได้จริงๆครับไม่รู้จะไปค้นยังไงเพราะว่าเริ่มต้นมันค้นไม่ถูกจะมีภาพคนที่ สามคนนะครับแล้วหัวชนกันอยู่เหมือนเหมือนพื้นสีเขียวหรือพื้นสนามหญ้าอันนี้ถ้าใครเห็นคุ้นจำได้นะครับช่วยบอกนิดนึงครับมันคาใจตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับแต่นึกไม่ออกพอเรานึกไม่ออกก็เลยไม่รู้จะ search อะไรดีนะครับจะ search ชื่อนักร้องก็ไม่รู้จะ search คนไหนจะ search ภาพก็ไม่รู้จะทำยังไงแต่ถ้าใครได้ดูแล้วเห็นฉากนี้นะครับฝากบอกนิดนึงครับว่า อันนี้คือนักร้องวงอะไรหรือว่าน่าจะเป็นนักร้องแน่ๆแหละแต่ไม่รู้วงอะไรนะครับอ่ะก็อันนี้คือบรรยากาศความรู้สึกนะครับจริงๆมีเยอะเลยในยุค เก้าสิบ มันทุกสิ่งทุกอย่างอย่างเช่นภาคแรกภาคแรกนะครับโอ้ทำรายได้เป็นร้อยกว่าล้านเนี่ยต้องบอกได้เลยว่า ไม่ธรรมดาภาคนี้ผมเชียร์เต็มที่เลยครับเอาไปสักสองร้อยล้านเอาไปสักสองร้อยไปไม่เชียร์เยอะมันมีหลายเหตุผลนะครับไว้คอมเมนต์คุยกันแล้วกันนะครับว่าทำไมผมถึงไม่พูดเกินสองร้อยล้านแต่เชียร์ใจขาดดิ้นเลยครับว่าอยากให้อย่างน้อยสองร้อยล้านอ่ะ ในส่วนภาคแรกมันมีการตกสกอร์จำได้ไหมครับภาคแรกมีการตกสกอร์ภาคนี้มีตกเหมือนกันครับแล้วก็ยุคนั้นเหมือนกันเป็นอะไรที่แบบโอ้วัยรุ่นยุคนั้นต้องมีเพราะภาคแรกสกอร์นี่คือเป็นอะไรที่แบบโอ้โหโดนใจมาก ยุคนั้นนะในวัยรุ่นยุคเก้าสิบใครที่มีสกอร์นี่คือเท่มากแต่นอกจากสกอร์มันต้องมีหนึ่งอย่างครับมันต้องมีหนึ่งอย่างแล้วซึ่งโอ้ภาคนี้เอามาเล่นได้น่ารักมากอันนี้คือส่วนตัวเลยนะครับว่าเพราะส่วนตัวผมเองก็เคยมีแล้วก็เป็นของรักของหวงเลยทีเดียว นอกไปจากนั้นนะครับในส่วนที่เรียกว่าบทเรื่องนี้พอมาดูรอบสองนะครับผมย้ำเลยนะครับ บทมันต้องมีการอ่านแล้วอ่านอีกมีการวนมีการแบบเกลาแล้วเกลาอีกแน่ๆ เพราะสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ผมชอบมากๆในหนังซึ่งแม้แต่หนังฝรั่งก็ไม่ได้มีทุกเรื่องนะ เท่าที่ผมจำได้คือคือถ้าใครเคยได้ติดตามผมรู้ผมชอบที่สุดเลยหนังของผมคือ Notting Hill ไม่ใช่หนังรักหวานรอมคอมแต่บทเรื่อง Notting Hill ตอนต้นพระเอกครับวิลเลียมทักเกอร์เห็นไหมยังจำชื่อได้เลยวิลเลียมทักเกอร์คือนั่นเองก็คือฮิวแกรนต์ไปเจอจูเลียโรเบิร์ตที่โรงแรมไปต่อคุณโพคาฮอนทัสนี่เป็นไงล่ะมันดูอยู่ในดวงใจจริงๆไปสัมภาษณ์สัมภาษณ์พระเอกไปในเอ่อเหมือนพระเจ้าผูว่าตัวเองไปเป็นสัมภาษณ์เนาะพอไปสัมภาษณ์เสร็จพูดถึงเรื่องอ๋อเป็นนิตยสารนิตยสารมาจากนิตยสาร Horse and Hound นั่นคือแก้สถานการณ์ชั่วเฉพาะหน้า สถานการณ์เฉพาะหน้ากลายเป็นว่าอะไร กลายเป็นว่าตอนจบ หนังไปคำถามคือ ในหนังเรื่องนี้ คุณมีม้าไหม แล้วกลายเป็นว่าอะไรกลายจูเลียโรเบิร์ตตอบว่าก่อนนะเขาตอบว่าอ๋อเรื่องนี้ไม่มีเพราะในอวกาศ แต่กลายเป็นว่าตอนจบ ตอนจบแอนนาสกอตมาที่อังกฤษอีกทีหนึ่งแล้วก็ถ่ายหนัง ที่มีม้า โดยที่ไม่ต้องพูดอธิบายอะไรครับนี่คือความชอบจริงๆเรื่องนั้นนี้เยอะมากและ ผ่านไปนานถ้าผิดเรื่องหนึ่งก็คือรถไฟฟ้าเธอที่มีอารมณ์ประมาณนี้ในเรื่องของบท และมาเรื่องนี้ครับ ลอยฟ้ามาหาเธอก็จะมีอย่างเงี้ยสิ่งที่พูดเอาไว้ไม่เคยทิ้งหายไปมันกลับมาให้เรารู้สึกอีกชอบแบบนี้มากๆผมเป็นอะไรที่ชอบบท ที่เขียนลักษณะนี้มากมันเหมือนเราได้อยู่ในช่วงเวลาคือตัวตนของของของตัวตนของตัวละครนั้นมีจริงไงครับมันมีการ continue มันมีการพูดถึงเหมือนกับว่าวันนี้ผมตั้งใจว่าอ๋อเดี๋ยวผมจะไปบางแสนมาไม่ใช่วันนี้เนาะแต่ผมบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวช่วงนี้เราไปบางแสนพอเราไปเจอเพื่อนเจอใครเจออะไรเราก็จะพูดถึงเรื่องบางแสนหลายรอบและสุดท้ายถ้าเราได้ไปเห็นไหมครับ นี่นี่นี่คือสิ่งที่ต้องบอกหนังเรื่องนี้มีครับและไม่ได้แค่จุดเดียวนะครับเยอะมาก เยอะมากอย่างเช่น ฉากเล่นฟุตบอลเนี่ยจริงๆไม่ต้องใส่มาก็ได้ครับฉากเล่นฟุตบอลของเด็กๆอย่างเงี้ย บทแค่พูดแล้วก็เดินเดินเดินนะครับตัวละครสามตัวนะครับก็คือบ่างนะครับผมบ่างกนกเนี่ยเดินมาคู่กับนะครับเคอ่าเคก็คือโอ้เรื่องนี้คุณเฟยควรมากอ่ะและอีกคนหนึ่งผมบอกเลยคุณคุณหนุ่ยนี่อ๋อไม่ใช่คุณในเรื่องหนุ่ยนะครับในเรื่องชื่อหนุ่ย แย่งซีนได้ตลอดมีซีนเล็กๆที่ได้ขำตลอดเนี่ยสามตัวละครเดินมาแล้วก็อยู่ไกลๆด้วยซ้ำแต่กลายเป็นว่าฉากหน้าโฟกาวนะครับก็คือเป็นเด็กเล่นฟุตบอล ซึ่งมันเกี่ยวเนื่องกับบทต่อๆไปเนี่ยมันทำให้เราเห็นภาพทำให้เรารู้สึกและทำให้เราคล้อยตามไปกับหนังได้ไม่ยากเลยอันนี้ต้องขอชื่นชมเลยนะครับในเรื่องของบทมีหลายส่วนไม่รู้จะชมยังไงครับแต่ว่ารายละเอียดเรื่องนี้คือไม่ได้เห็นบ่อยและไม่ได้เห็นทุกเรื่องนะ แต่เป็นส่วนหนึ่งที่ผมชอบมากๆอ่ะนอกไปจากนั้นอีกนะครับเมื่อวานพูดไปถึงแล้วนะครับผมดาราท่านหนึ่งนะครับดาราท่านหนึ่งที่ที่ต้องเรียกว่า สุดยอดมากๆแล้วก็ไปหาไปค้นว่าบอกแอดโก้ช่วยหาหน่อยนะครับชื่อผมก็ยังนึกไม่ออกจนวันนี้ผมลืมชื่อแล้วขอโทษด้วยนะครับผมเมื่อตัดคลิปเสร็จแล้วก็ลงไปเลยแต่วันนี้เดี๋ยวผมจะขึ้นชื่อไว้ให้นะครับ บอกได้เลยดาราคนนี้เนี่ยเล่นเรื่อง Creator นะก็เจ๋งก็โอเคเป็นที่จดจำได้เลยล่ะแล้วมาเล่นเรื่องนี้ โอ้โห ยกออสการ์ให้ได้เลยครับ แต่ไม่ใช่แบบญาตินะออสการ์เดลาโฮยาแบบนั้นไม่ใช่นะอ่าแต่กำลังจะบอกว่ายอดเยี่ยมมากๆนะครับยอดเยี่ยมมากๆก็นี่คือต่างๆนะครับที่รู้สึกดีจริงๆมีรายละเอียดหลายอย่างอยากจะพูดอยากจะคุยเยอะมากเลยนะแต่เดี๋ยวจะกลายเป็นคลิปยาวอีก บอกได้เลยว่ามีอะไรนะครับใครไปดูแล้วชอบอะไรมาพิมพ์มาเม้นต์กันนิดนึงแต่ผมบอกเลยดูหนังเรื่องนี้แล้วนะครับ ผมไม่เชื่อนะหรือว่าต้องบอกคนที่ ยังยังยังคงแบบว่า คือถ้าดูแล้วก็ยังมีปัญหาเรื่องเรื่องเรื่องที่เขามีกันเนี่ยผมบอกได้เลยว่า คุณต้องมาดูก่อนนะครับแล้วคุณค่อยคิดหรือค่อยพูดเรื่องนี้อีกทีแต่ผมเชื่อได้ใครที่ดูเรื่องนี้แล้วนะครับผม น่าจะคิดได้อีกเยอะเลย แต่อาจจะมีบางคนที่เขาบอกเขาไม่คิดไม่สนใจอันนั้นก็อีกกลุ่มหนึ่งแต่ผมเชื่อได้ว่าคนที่ก่อนที่จะพูดหรือว่าอะไรลองมาดูก่อน อย่าจะดูหนังเอามันก็แล้วแต่นะครับเพราะก่อนมานี่รู้สึกว่าหนังมันแอคชั่นเยอะมากอ่ะก็เอามันแต่จะดูหนังนะครับเอาแบบยิ่งใหญ่ผมบอกครับตัวหนังหรือสิ่งที่หนังเนี่ย บอกออกมาเนี่ย ดูจนจบเรื่องคือคือนอกจากว่า <coughs> ดูแล้วก็ดูแค่ฉากแอคชั่นแล้วก็เดินออกจากโรงเนี่ยถ้าดูจนจบเรื่องจะเข้าใจเข้าใจสิ่งที่ผู้กำกับสื่อมากกว่าภาคที่แล้วเยอะมาก ภาคสองนี่ผมต้องบอกได้เลยว่า ดีคูณสองครับ ดีคูณสองจริงๆภาคสองเป็นอะไรที่แบบ Impact มันมีหลายสิ่งหลายอย่างได้ลงลงตัวและรายละเอียดดีมากแล้วก็อย่างที่บอกแหละครับว่าตัวละครเสริมตัวละครต่างๆที่เข้ามาเนี่ย ดีหมดเลยครับได้ดีจังหวะดีแล้วก็พอเหมาะพอควรเลยแล้วก็บทดีๆอย่างเช่นไม่ใช่บทดิต้องเรียกว่า dialogue อย่างเช่นของคุณอ่าคุณทรายที่พูดไปเมื่อวานนั่นคือกินใจและอินใจผมมากเลย อย่างเรื่องกินไก่เนี่ยต้องบอกได้เลยว่าโอ้เออเราก็เพิ่งคิดนะ กินไก่มาตลอดกินมาถึงทุกวันนี้เออไม่เคยคิดนะว่าเราตกลงเรากินไก่ตัวผู้ตัวเมียในเรื่องนี้ก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยแบบขำๆนะเออผู้กำกับก็ช่างคิดนะ ต้องเรียกว่าแบบมันทำให้เรารู้สึกว่าดูแล happy ต้องบอกเรื่องนี้ภาคนี้มีมุกตลกมีอะไรแทรกมาพอสมควรเลยแทรกมาทำให้เรา happy มีความสุขได้แล้วก็หนังเนี่ยใช้ระยะเวลาค่อยๆทำให้เรารู้สึกและอินไปกับตัวละครแล้วก็ ค่อยๆเข้าใจตัวละครมากขึ้นมากขึ้นจนฉากสุดท้ายเนี่ย peak สุดเลยครับจนทำให้ต้องน้ำตาไหลดูรอบสองก็ร้อง คือต้องเรียกว่าโอ้โห คือคือจากตัวละครอย่างภาคที่แล้วไม่ชอบกลายเป็นภาคนี้เฮ้ยขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยครับผมเพราะฉะนั้นนะครับอยากให้ไปดูในโรงหนังกันทุกคนเลยนะครับในภาคสองนี้ต้องเรียกว่า อืมเยอะแยะมากมายครับในสิ่งที่อยากจะบอกเอาไว้มีอะไรนะครับนึกได้เดี๋ยวพิมพ์คอมเมนต์ตอบกันคุยกันนะครับอยากให้คุยกันแล้วก็ถ้ามีโอกาสก็ลองไปดูนะครับเสื้อโฟคิงเขามีขายนะ <laughs> เสื้อโฟคิงเขามีขายนี่นี่เดี๋ยวให้ดูข้างหลังครับนี่เดี๋ยวหันไปให้ดูข้างหลังเลยอ่ะถอดละนี่ครับด้านหลังก็มีนะ นี่โอ้โห สวยครับสวยสุดท้ายแล้วนะครับผมสุดท้ายนี้ก็คือต้องบอกได้เลยว่าหนังบอกชอบต้องเรียกว่าชอบช่วงสุดท้ายอีกจุดอีกจุดหนึ่งก็คือเอ่อคนเราเนี่ยพอได้เป็นพรรคเป็นพวกเนี่ย คือตอนแรกอาจจะแบบไม่โอเคเหมือนอะไรเงี้ยแต่พอได้เป็นพรรคเป็นพวกแล้ว มันกลายเป็นคนดีขึ้นมาพอดีจริงๆคนเรามันไม่ได้ดูอะไรแบบอันตรายหรือน่ากลัวอะไรขนาดนั้นไงเพียงแต่ว่าอะไรในจังหวะหรือบริบทหรือหลายสิ่งหลายอย่างละกันที่ทำให้คนเราเนี่ย มีพฤติกรรมหรือมีอะไรที่แสดงออกมาแบบนั้น ขอบคุณนะครับคุณอรุณภาวิไลภาวิไล ขอบคุณนะครับคุณอรุณภาวิไล ทั้งบทก็ดี dialogue ดีมาก แบบมีหามีเฮและผมมองว่าฉากนะมันสื่อได้ลึกมากกว่าแค่บทที่พูดออกมาจากปาก อ่านอกจากความสนุกความเฮฮาแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเรียกว่าเรื่องนี้ผมอยากจะบอกทุกคนว่าไม่ควรพลาดครับไม่ควรพลาดสุดท้ายนี้แล้วนะครับก็ไม่มีอะไรจะมากไปกว่านี้แล้วนะครับฝากดูคลิปที่แล้วด้วยนะครับจะได้ประกอบกันจะได้โอเคมากขึ้นอ่ะโฟคิงตอนนี้มีถึงสองคลิปด้วยกันเพราะว่าชอบมากอ่า สุดท้ายก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยใครกดแล้วกด Subscribe อยู่แล้วก็ขอบคุณมากส่วนใครยังไม่กดเพิ่งมาเจอคลิปนี้แรกเพราะคลิปนี้ผมเชื่อได้ว่ามีคนดูเยอะผมสำหรับ โฟร์ King เพราะอยู่ในกระแสและที่ ดีสำหรับผมนี่ยกให้สองนิ้วเลยนะก็ขอบคุณมากนะครับฝากกดแชร์ด้วย บ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันบ๊ายบาย อ๋อ มีนิดนึงครับ บ๊ายบายลืมโอเคสำหรับคน ก่อนนะครับมีแจกรางวัลแล้วก็ตอนที่นโปนะครับแล้วก็จะประกาศจำได้กันใช่ไหมครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับเขาเรียกว่าเลื่อนมาคลิปแล้วก็บิวที่นะครับผมทุกเรื่องในนี้นะครับ เอาอย่างนี้แล้วกันครับ มาดูหนังเนี่ยเนี่ยอันเนี้ยครับผมอ่านโปเลียนเอยอ่านี่ครับ ก็ซิล่านะครับไมนัส ไทยจะเข้ายังไงนะครับมีข่าวแว่วๆว่าเขาจะไม่ฉายเอเชียอ่ะโอเคก็นะทำหนังวิดีโอเองก็แล้วแต่อาจจะมีโอกาสได้ดูครับแต่ในโรงหรือเปล่าค่อยว่าอีกทีนะอ่าแล้วก็นี่ผม Creator อ่ามีนี่อีกเรื่องอะไรอีก อันนี้พัวนะครับผมอ่าถ้าจำชื่อไม่ผิดนะหนังเอ็มใหม่เอ็มม่านะ และนี่เลยครับผม Exorcist และเรื่องสุดท้ายชอบมากก็อยากจะให้ไปเก็บเอาไป เอาเป็นเป็นที่ระลึกนะครับเรื่องนี้ผมชอบมากๆนะครับฝนตกวันนั้นก็ แล้วก็มีนี่ครับผม อ่ะอันนี้นะครับขอบคุณไรบิยอนที่ที่มอบตรงนี้มาให้ก็มีคนตอบเข้ามาสองคนนะครับผมในในคลิปนโปเลียนก็ผมให้ทั้งสองคนเลยครับเดี๋ยวขอดูก่อน น่าจะ ทุกเรื่องนะครับอันนี้คือตัดใจเลยครับเพราะบางเรื่องผมมีอยู่แค่สองใบก็ให้ทั้งสองคนเลยครับเดี๋ยวเป็นสองชุดเลยโอเคนะครับแต่อย่าลืมนะครับมาแสดงตัวด้วยนะครับผมทักเข้ามาใน เพจของเรานะครับบ่นบ้าภาษาหนังและก็ที่อยู่ให้นิดหนึ่งนะจะได้จัดส่งไปให้นะทั้งสองคนเลยนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิป นี้บ๊ายบาย ต้องดูคลิปนี้นะ ถ้าเกิดไม่ดูคลิปนี้นี่ทั้งสองคนนี่ ไม่รู้จะส่งให้ยังไงเพราะไม่รู้จะบอกยังไง <laughs> โอเค เสร็จเรียบร้อยกลับบ้านแฮปปี้มีความสุขไปนะครับผมสวัสดีปีใหม่ไว้ล่วงหน้าเลยครับ รัก อะไรนะ ญาติพูดว่า เอ่อ goodbye good luck my friend <laughs> ปวดเราแบบญาติไม่ไหวโอเคบ๊ายบายแล้ว
Really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. There.